คุณกำลังขี้เกียจออกกำลังกายอยู่ใช่หรือเปล่า ถ้าใช่แล้วล่ะก็คลิปนี้อาจช่วยคุณได้ อ่ะก็สวัสดีทุกๆคนอีกเช่นเคยนะครับ แน่นอนครับกลับมาพบกันในทุกๆอาทิตย์นะครับ กับช่องที่จะนำเรื่องราวสาระดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพและก็การออกกำลังกายมาแบ่งปันเล่าสู่กันฟังกัน กับช่อง ChangeNow นั่นเองนะครับผม อ่ะโดยวันนี้นะฮะเรื่องที่เราจะมาเล่าเนี่ยก็ต้องบอกว่าคงจะเป็นคลิปการต่อยอดจากคลิปคราวที่แล้วนะครับที่เราได้พูดถึงเรื่องของพิษภัยจากการ work from home นั่นเองนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะฮะก็สามารถไปดูได้นะหลังจากจบคลิปนี้นะเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนี้นะครับ อ่ะโดยจากเรื่องที่แล้วนะที่แอดได้ทิ้งท้ายประโยคด้วยวิธีการเลี่ยงความเสี่ยงต่างๆนะฮะจากการที่เราไม่ไปติดตามแต่ช่องทำอาหารอย่างเดียวนะฮะให้ลองเปลี่ยนไปติดตามพวกคนที่เขามีหุ่นดีๆหรือว่าคอนเทนต์ที่เขาทำออกมาเกี่ยวกับกีฬาการออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยเพื่อทำให้เรามีแรงจูงใจในการออกกำลังกายมากขึ้นนั่นเองนะฮะนั่นก็เลยกลายเป็นที่มาของการต่อยอดคลิปนี้นะฮะคือเรื่องของเหล่าวิธีที่อาจจะช่วยเพิ่มแรงจูงใจในการออกกำลังกายของเพื่อนๆนั่นเองนะครับโดยวิธีที่แอดนำมาแบ่งปันในวันนี้เนี่ยจะช่วยเพื่อนๆได้มากน้อยแค่ไหนนั้นเนี่ยก็ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ อ่ะก็แน่นอนอยู่แล้วเนาะแอดเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยก็คงจะต้องมีความรู้สึกแบบนี้ทุกวันว่าขี้เกียจออกกำลังกายใช่ไหมอย่างเมื่อคืนเนี่ยตั้งปณิธานไว้ว่าตอนเช้าตื่นมาจะออกกำลังกายแต่พอเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยตื่นมาก็ขี้เกียจกันทุกคนถูกไหมฮะยิ่งตอนนี้นะทำงาน work from home อยู่ที่บ้านใช่ไหมการออกกำลังกายเนี่ยก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ยากมากนะฮะแต่กลับกันฮะการกินเนี่ยเลยกลายเป็นสิ่งที่ง่ายมากเหลือเกินนะเพราะกินตอนไหนก็ได้กินตอนทำงานก็ยังได้นะครับผมซึ่งนั่นแหละมันก็เลยกลายเป็นปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นก็ดีนะฮะหรือเรื่องของโรคภัยที่จะตามมาหลังจากที่เรากินอาหารอันโอชะเข้าไปแล้วก็ดีนะฮะนั่นก็เลยกลายเป็นสาเหตุนะฮะที่แอดจะมาแบ่งปันเหล่าวิธีที่อาจจะช่วยเพื่อนๆในการลดน้ำหนักหรือการทำให้เพื่อนๆเกิดแรงจูงใจในการออกกำลังกายได้นั่นเองนะครับ อ่ะแต่แอดก็ต้องขอเน้นนะคะว่าแค่อาจจะช่วยได้ไม่มากก็น้อยเท่านั้นนะเพราะว่าหลักๆแล้วเนี่ยก็ต้องอยู่ที่ตัวของเพื่อนๆเองด้วยว่าจะทำได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ อ่ะงั้นเราก็มาเริ่มกันที่อย่างแรกกันเลยดีกว่าวิธีแรกเนี่ยก็อย่างที่แอดเคยพูดไปในคลิปที่แล้วครับก็คือการเปิดรับสื่อคอนเทนต์เกี่ยวกับการออกกำลังกายหรือว่าคอนเทนต์เหล่าที่มีคนหุ่นดีๆเข้ามานั่นเองนะฮะซึ่งเอาจริงๆแอดก็เชื่อเขาว่าเพื่อนๆหลายๆคนส่วนใหญ่ก็จะติดตามแต่แบบคอนเทนต์การทำอาหารการกินต่างๆใช่ไหมล่ะเอาจริงๆมันก็ดีนะฮะเพราะว่ามันก็ทำให้เรารู้สูตรใหม่ๆนะอย่างแอดเองก็ไป follow ช่องอาหารอยู่เยอะมากนะครับเพราะแอดชอบทำอาหารนะแต่แอดก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยไปกดติดตามเพิ่มนะอย่างพวกช่อง ChangeNow อะไรเงี้ยเขาดีมากเลยนะ นี่ช่องว่างช่องโหว่ไม่ได้เลยนะฮะล้อเล่นล้อเล่นนะครับ อ่ะเอาใหม่เอาใหม่หมายถึงว่าแอดก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยไปกด follow ช่องที่เขาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการออกกำลังกาย หรือว่าช่องที่เขามีคนหุ่นดีๆเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อเวลาเพื่อนๆเล่นโซเชียลเนี่ยนอกจากเพื่อนๆจะเห็นแต่ของกินแล้วนะเพื่อนๆก็จะได้เห็นการออกกำลังกายแบบนี้ควบคู่ไปด้วยนั่นเองเพราะพอมนุษย์ของเรานะครับได้เห็นภาพอะไรซ้ำๆเดิมๆหรือเห็นสิ่งแบบนี้บ่อยๆนะคือสมองมันก็จะสั่งการเหมือนสะกดจิตตัวเองอะฮะแบบว่าอยากจะมีรูปร่างเหมือนคนคนนี้จังเฮ้ยอยากออกกำลังกายว่ะอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งนั่นแหละเป็นสิ่งดีเลยนะที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยเกิดแรงจูงใจขึ้นมาแบบช้าๆนะครับโดยวิธีนี้นะฮะมันก็ใช้ได้ผลกับแอดเป็นอย่างมากเลยนะเพราะนอกจากการที่แอดติดตามของกินแล้วเนี่ยแอดก็ติดตามพวกช่องการออกกำลังกายอย่างเงี้ยเยอะมากมันเป็นการกระตุ้นตัวแอดได้อย่างดีเลยและแอดก็เชื่อว่าน่าจะกระตุ้นให้กับเพื่อนๆได้ด้วยเหมือนกันก็เลยนำมาแบ่งปันดูนะครับเผื่อมันจะได้ผลกับเพื่อนๆนั่นเองนะครับผม อ่ะมาต่อกันนะฮะอันนี้ก็ยังเป็นวิธีที่ยังอยู่ในโซเชียลเหมือนกันนะนั่นก็คือการถ่ายคลิปตัวเองเนี่ยลงไปในโซเชียลนะฮะเช่นการเต้นกับเพลงมันๆแล้วก็โพสต์ลงไปในช่องทางโซเชียลต่างๆนะครับอย่างเช่นพวก TikTok เห็นไหมก็จะมีการ duet มีการเต้นแบบทำคอนเทนต์การเต้นอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะฮะซึ่งนั่นเนี่ยมันเป็นการออกกำลังกายที่ดีที่สุดเลยนะเพราะว่ามันจะช่วย burn ไขมันได้เยอะมากแถมได้ยอดไลค์ยอดติดตามอีกนะครับเป็นที่รู้จักเป็นวงกว้างไปอีกนะครับและที่สำคัญนอกจากจะช่วยลดไขมันได้แล้วเนี่ยยังช่วยลดความเครียดของตัวเราเองได้อีกด้วยนะถือว่าเป็นการ relax ร่างกายได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าสำหรับใครนะครับที่เขาไม่กล้าถ่ายหรือว่าไม่กล้าทำคอนเทนต์แบบนี้นะแอดอยากบอกว่าให้ลองเปิดใจแล้วก็ลองทำดูนะแอดเชื่อว่าจะต้องติดใจอย่างแน่นอนนะฮะหรือว่าเอาจริงๆถ้าใครไม่กล้าจริงๆนะครับก็ไม่ต้องลงโซเชียลก็ได้ครับก็แค่เปิดเพลงแล้วก็เต้นไปกับเพลงนะฮะคือเป็นการ relax ร่างกายก็พอนะเพราะสุดท้ายผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยมันก็ได้เหมือนกันนะฮะอ่ะก็ลองเอาวิธีที่แอดแนะนำไปลองทำกันดูนะและแอดก็เชื่อครับว่าเมื่อผ่อนคลายแล้วเมื่อใช้พลังงานไปแล้วเนี่ยท้องก็ต้องหิวใช่ไหมล่ะแต่เพื่อไม่ให้สิ่งที่เพื่อนๆออกไปเมื่อกี้มันสูญเปล่าเราก็มาลองเครื่องดื่มน้ำนมข้าวโอ๊ตผสมอกไก่ปั่นตา ChangeNow นะครับที่เขามีโปรตีนสูงถึงสามสิบหกกรัมทานแทนมื้ออาหารก็ได้แถมทานเป็นของว่างก็ยังได้เลยมีให้เลือกด้วยกันถึงสามรสชาติเลยนะไม่ว่าจะเป็นรสข้าวโอ๊ตรสช็อกโกแลตและก็รสสตรอเบอรี่ที่ผสมคอลลาเจนถึง สามพันห้าร้อย มิลลิกรัมเพิ่มคุณประโยชน์ให้กับร่างกายเพื่อนๆอีกด้วยนะฮะแถมการันตีความปลอดภัยด้วยตาอย.และก็ตา จี เอ็ม พี ที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยดื่มได้อย่างสบายใจหายห่วงเลยทีเดียวหากใครที่สนใจนะครับก็สามารถลองสั่งได้ที่เพจ ChangeNow ของเราได้นะหรือทักมาได้ทุกช่องทางที่เพื่อนๆเห็นคลิปนี้เลยนะฮะช่วงนี้เราก็มีโปรโมชั่นส่วนลดสุดคุ้มมากมายเต็มไปหมดเลยนะไปซื้อได้เลยนะครับเพื่อเพิ่มสุขภาพดีๆให้กับร่างกายกันเถอะนะครับทุกคน อ่ะหมดเวลาช่วงโฆษณานะฮะ กลับมาต่อกันดีกว่ากับวิธีต่อมาโดยวิธีการต่อมาเนี่ยก็เป็นการออกกำลังกายแบบสุดคลาสสิกเลยนะเพราะว่าทุกคนส่วนใหญ่เนี่ยก็ต้องทำกันอยู่แล้วนั่นคือการทำความสะอาดบ้านนั่นเองนะฮะ แต่ซึ่งบางบ้านอาจจะมีการจ้างแม่บ้านไงก็บอกเลยว่าช่วงนี้ก็ขอให้งดไปก่อนนะฮะทำด้วยตัวเองดีกว่าเพราะว่าลดความเสี่ยงจากเชื้อไวรัสด้วยนะครับเพราะอย่างนะถ้าเราทำด้วยตัวเองเนี่ยมันก็จะถือเป็นการออกกำลังกายไปด้วยนะครับเพราะเราได้ขยับทุกส่วนเลยแถมถ้าเราเบื่อนะเราก็เปิดเพลงฟังหรือใส่หูฟังไปด้วยนะฮะมันก็จะเพลินมากขึ้นและอย่างที่หลายๆคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะฮะว่าการทำความสะอาดบ้านเนี่ยได้เหงื่อดีมากนะฮะเป็นการออกกำลังกายที่ดีเลยแต่ถ้าบางคนนะครับบอกว่าบ้านตัวเองใหญ่อย่างเงี้ยมีคนทำความสะอาดบ้านให้อยู่แล้วงั้นแอดก็จะแนะนำว่าถ้าในบ้านเนี่ยส่วนใหญ่ก็ให้คนที่เขาทำความสะอาดบ้านหรือว่าแม่บ้านเนี่ยทำหน้าที่ของเขาไปนะครับแต่เราก็ขอเว้นไว้ห้องของเราห้องเดียวนะฮะให้เราแบบทำเองนะฮะแล้วเราก็สละเวลาสักหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมาทำความสะอาดห้องของตัวเองจัดของเก็บของอะไรแค่นี้ก็ถือว่าได้ออกกำลังกายแล้วนั่นเองนะครับผม อ่ะมาถึงวิธีสุดท้ายกันนะฮะที่แอดจะมาแนะนำในวันนี้นะฮะนั่นก็คือการหาเพื่อนออกกำลังกายครับแล้วก็ challenge กันหรือว่าจะ challenge กับตัวเองก็ได้นะครับก็ตั้งเป้าหมายเอาไว้แล้วก็ทำด้วยตัวเองนะฮะซึ่งวิธีเนี้ยแอดบอกเลยว่ามันช่วยกระตุ้นความอยากออกกำลังกายได้ดีมากเลยนะโดยที่เราก็ไม่ต้องตั้งเป้าหมายกันไว้สูงมากนะฮะอาจจะแข่งกันว่าสองอาทิตย์เนี่ยลดให้ได้ หนึ่งถึงสอง โลหรือว่ามากกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ที่เราจะตกลงนะฮะหรือบางทีก็ไม่จำเป็นต้องเป็นเกี่ยวกับการออกกำลังกายก็ได้นะอาจจะเป็นการแข่งงดกินน้ำตาลสักหนึ่งเดือนนะฮะหลังจากนั้นก็มาดูผลไปว่าเอ้ยผ่านไปหนึ่งเดือนแล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่นี่แอดก็แค่ยกตัวอย่างนะครับคือเอาจริงๆก็ไม่ต้องไปกดดันตัวเองมากหรือว่าไปตั้งเงื่อนไขที่มันยากเกินไปนะเพราะมันจะทำให้หมดสนุกแล้วก็ทำให้เราไม่อยากออกหรือว่าไม่อยาก challenge อะไรพวกนี้ไปนะฮะเอาจริงๆก็คือทำให้มันสนุกนะครับเหมือนเกมอะไรเงี้ยมันจะช่วย relax ร่างกายได้อย่างดีมากเลยและเมื่อทำได้ถึงเป้าหมายแล้วเนี่ยก็อาจจะมีการตกลงกับเพื่อนว่าเฮ้ยถ้าเราทำได้ถึงขนาดนี้แล้วอาจจะมีแลกของอะไรกันอะไรเงี้ยเพื่อสร้างกิมมิคหรือสร้างแรงจูงใจในการที่อยากจะออกกำลังกายได้มากขึ้นนั่นเองอ่ะแต่สำหรับคนที่ challenge กับตัวเองนะฮะก็อาจจะมีให้รางวัลตัวเองนะฮะเป็นการกินอะไรก็ได้ที่ชอบในทุกๆอาทิตย์นะฮะแต่ก็ไม่ควรจะเกินสองมื้อนะครับเพราะว่าถ้าเรากินเกินสองมื้อเนี่ยสิ่งที่เราพยายามไปมันก็จะสูญเปล่าซึ่งเพียงเท่านี้นะฮะมันก็จะเป็นสิ่งที่กระตุ้นทำให้เราอยากออกกำลังกายได้มากขึ้นแล้วถึงเราจะไม่ได้ออกหนักมากหรือออกได้จริงจังมากแต่มันก็ถือว่าเป็นการได้ออกกำลังกายนั่นเองดีกว่าไม่ได้ออกเลยนะครับผม อ่าและนี่ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเหล่าวิธีการที่จะช่วยเพิ่มแรงจูงใจในการออกกำลังกายของเพื่อนๆนะครับผมสำหรับใครที่กำลังเจอปัญหานี้อยู่นะฮะก็ลองเอาวิธีที่แอดแนะนำเนี่ยไปลองใช้ดูนะแล้วได้ผลยังไงนะครับก็พิมพ์กลับมาบอกกันด้วยนะครับและหากใครที่ชอบคลิปนี้นะหรืออยากจะแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยและฝากกดติดตามแฟนเพจ ChangeNow และกด Subscribe ที่ช่อง ChangeNow Official ทาง YouTube ด้วยนะครับและช่อง TikTok ด้วยนะช่อง ChangeNow ที เอช สามารถพิมพ์ติดกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้แอดก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย